สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ JBL Horizon ตัวนี้นะคะ ว่าใช้งานแล้วเป็นอย่างไรบ้าง และเราก็จะเล่าในส่วนที่เราได้ใช้งานนะคะ ไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องสเปคเนาะ แล้วก็ความจริงเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นคนซื้อมานะคะ พี่ของเราเนี่ยเป็นคนซื้อมาใช้ แต่ว่าเราก็ยืมมาใช้จนเหมือนเป็นของตัวเอง <laughs> โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น JBL Horizon รุ่นแรกนะคะ ซึ่งเปิดตัวออกมานานมากๆแล้วแหละ หลายปีแล้วนะคะ จนตอนนี้เนี่ยก็มีรุ่นที่ สอง ออกมาแล้วด้วยนะ JBL Horizon ตัวนี้เนี่ยเป็นทั้งลำโพงแล้วก็นาฬิกาเลยค่ะ ไปดูของที่มีมาให้ในกล่องกันค่ะ ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวเครื่องแล้วก็ power adapter นะคะ ซึ่งก็จะมีหัวเปลี่ยนมาให้ด้วยนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ยังมีสาย เอฟ เอ็ม ไว้ฟังวิทยุนะคะ แล้วก็มีพวกคู่มือการใช้งาน คู่มือความปลอดภัยใบรับประกันค่ะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดนะคะ ถึงจะใช้งานได้ อันนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งเลยที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะชอบย้ายเจ้าเครื่องเนี้ยเอาไปใช้ในหลาย ๆ ที่ ก็เลยจะต้องเอาปลั๊กออกอยู่หลายครั้งเลยค่ะ แล้วเราก็จะชอบใช้ลำโพงแบบที่มีแบตในตัวมากกว่า จะได้ไม่ต้องมีสายอะไรบนโต๊ะด้วย ต่อมานะคะ ปุ่มต่างๆบนตัวเครื่องเนี่ยจะมีทั้งที่นูนขึ้นมากับแบบเรียบๆ เราอ่ะไม่ค่อยชอบแบบเรียบๆ เพราะว่าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยเราวางไว้บนโต๊ะใช่ไหม เราก็จะไม่เห็นปุ่ม ทำให้ต้องเอียงตัวเครื่องมาดูว่าปุ่มกดอ่ะมันอยู่ตรงไหน ถึงแม้ว่าเราจะจำตำแหน่งปุ่มกดได้แล้วก็ตามเนี่ย แต่ว่าพอกดจริงๆเนี่ยมันก็จะลังเล แล้วก็มีโอกาสพลาดกดไม่ถูกได้ แต่พวกปุ่มตรงกลางที่มันนูนขึ้นมาเนี่ย อันนี้ดี เราสามารถกดเลื่อนเพลง หยุดเพลง หรือเปิดปิดไฟได้เลยโดยที่ไม่ต้องดู สามารถแบบคลำๆหาได้อะไรเงี้ย แล้วก็กดได้ถูกต้องด้วย อยากให้ปุ่มอื่นๆเนี่ยเป็นแบบปุ่มที่นูนขึ้นมานะ อย่างปุ่มเปิดปิดบลูทูธเนี่ยเป็นปุ่มที่เราใช้บ่อยที่สุดเลย ถ้ามันนูนขึ้นมาเนี่ยมันจะกดง่ายขึ้นมากเลย นอกจากนี้นะคะ นอกจากตัวเครื่องจะเป็นทั้งลำโพงแล้วก็นาฬิกาแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นหัวชาร์จได้ด้วยนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีช่องเสียบสายชาร์จ Type A มาให้ด้วย สอง ช่อง เราเนี่ยใช้ชาร์จโทรศัพท์กับ iPad เป็นประจำเลย แต่ว่ามันจะแค่ ห้า วัตต์เท่านั้นเองค่ะ ก็เลยจะชาร์จช้าหน่อยเนาะ แล้วอย่างที่บอกไปว่าช่องเนี่ยมันเป็นแบบ Type A ทั้งคู่เลย เราเนี่ยมีสายชาร์จของ iPad ก็ใช้ด้วยไม่ได้นะคะ เพราะว่าสายชาร์จ iPad เนี่ยมันเป็น Type C to Type C แต่ว่าดีที่มีสายชาร์จของโทรศัพท์มันเป็นแบบ Type A to Type C พอดีก็เลยใช้ด้วยกันได้ค่ะ ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกานะคะ จะปรับความสว่างอัตโนมัติค่ะ ถ้าสมมติว่าเราปิดไฟเนี่ย ตัวหน้าปัดก็จะค่อยๆมืดลง แต่ว่าก็จะยังคงมองเห็นอยู่นะคะ ถ้าเปิดไฟเนี่ย หน้าปัดก็จะค่อยๆสว่างขึ้นค่ะ จะปรับไปตามสภาพแสง ในเรื่องของโหมดต่างๆของเจ้าเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เนี่ยสามารถเปิดไฟอ่อนๆได้ด้วยนะคะ เหมาะกับการตั้งเป็นโคมไฟหัวเตียงเลย พอกดปิดเนี่ยรอสักพักไฟก็จะค่อยๆปิดค่ะ การตั้งปลุกนะคะ ตัวนี้สามารถตั้งค่าเวลาปลุกไว้ได้สองอันนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะตั้งปลุกทุกวัน ทุกวันธรรมดา ทุกวันหยุด หรือแค่วันเดียวก็ได้ค่ะ มีเพลงปลุกให้เลือกด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจะให้เปิดไฟตอนปลุกด้วยไหม ซึ่งไฟเนี่ยก็สามารถตั้งค่าเวลาได้ด้วยว่าจะให้เปิดไฟกี่นาที สำหรับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันของวิทยุ เอฟ เอ็ม มาให้ด้วยนะคะ แต่อันนี้เราไม่ได้ใช้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ฟังวิทยุแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เป็นโหมดที่เราชอบแล้วก็ใช้บ่อยมากๆเลย นั่นก็คือ Sleep Mode ค่ะ เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเปิดเพลงไว้แล้วนอนไปด้วย พอมีโหมดนี้ก็ไม่ต้องคอยกังวลคอยปิดเพลงค่ะ เพราะว่าโหมดเนี้ยจะสามารถตั้งเวลาไว้ได้เลยว่าจะให้ปิดในอีกกี่นาที แต่ว่าก็จะมีสูงสุดถึงแค่ เก้าสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะคะ เราว่าอยู่ที่แต่ละคนชื่นชอบนะคะ สำหรับเราเนี่ยเราชอบนะ แต่คือตัวเราเองก็ไม่ได้ลองลำโพงมาเยอะ เลยไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะดีสำหรับคนที่ซื้อไปจริงๆหรือเปล่า เรามีลำโพง JBL Go อยู่อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้มาก่อน JBL Horizon ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเราก็ว่าดี ถ้าจะเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันก็ยากอยู่นะ เพราะว่าทั้งขนาดและราคาเนี่ยมันก็ต่างกัน แต่ว่าถ้าไม่นับตรงจุดนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าตัว JBL Horizon เนี่ยมันดังกว่า เสียงก็เคลียร์ แล้วก็กังวานกว่าด้วย เราคิดว่าต้องลองไปฟังด้วยตัวเองที่ช็อปดีกว่าค่ะ แล้วก็ดูว่าเราเนี่ยชอบเสียงแบบนี้ไหม โดยรวมนะคะ เราว่าถ้าใครจะซื้อไปวางไว้ข้างเตียงบนโต๊ะทำงาน หรือที่ที่ไม่ได้ย้ายไปบ่อยเนี่ย เราว่าโอเคเลยนะคะ ด้วยฟังก์ชันของเครื่องเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ลำโพง แต่ว่ามันก็ยังเป็นนาฬิกา แล้วก็ยังเอามาใช้ชาร์จโทรศัพท์ หรืออุปกรณ์ต่างๆของเราได้ด้วย แล้วก็ถ้าใครจะเอาไปประดับโต๊ะหรือว่าห้องเนี่ย เราว่าอันนี้ก็โอเคมากๆเลย เพราะเรารู้สึกว่าดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยมันสวยจริงๆ แล้วก็มีความล้ำสมัยทั้งๆที่ตัวเครื่องเนี่ยก็ออกมาหลายปีแล้วนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือรีวิวเกี่ยวกับเจ้าตัว JBL Horizon รุ่นแรกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย